สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ่า เราจะมา เล่นเกมใหม่ครับ พี อี กันนะครับ อ่า ผมจะมาสอนสร้าง กับดักโง่โง่กันนะครับผม อ่า อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือกล่องที่สามารถใช้กับบัฟต่างๆได้ ส่วนอันที่สองกล่องไปแล้วนะครับ ส่วนอันที่สองก็จะมี ระเบิดทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว ส่วนอันที่สามก็ของตกแต่งเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้ อ่า นะครับผม ผมลองมาแล้ว คุณไม่ต้อง ผมจะเอาแบบเนียนที่สุด มา อยู่ใกล้ซอมบี้นี่แหละ ตับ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  โอเค จัดเสริม โอเคแล้วแค่บล็อกเดียวเนาะ ฮะทุกคนวางไว้ตรงนี้ไว้ คุณอย่าเพิ่งวางนะครับ เพราะมันอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันทำยังไงวะ มัน อะไรวะเนี่ย บั๊กอีกแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรอะ Enderman โห ดูดิครับ การบั๊ก หรือว่า Enderman มีปีก โห โอ้ my god <coughs> ตัว Enderman บั๊กครับ โอเค ก็ไม่มีสไลด์ <coughs> อะไรแล้วนะครับ อ่ะ มา สร้างทางยาวแค่ไหนจะกว้างแค่ไหน หรือสร้างเป็นบ้านเลยก็ได้ นะครับผม อันนี้คือคร่าวๆของผมนะครับ อ่ะ อันนี้หลอกเพื่อนเพื่อน คือแบบ อันนี้คือออกยากมาก เลยนะครับ จึบอืม ผมจะตกแต่งแบบนี้เพื่อเป็นชีวิตจิตใจของเรา เราจะเอา เราจะเอาประตูเหล็กมานะครับ นี่ของที่เตรียมก็จะมีประตูเหล็กแล้วก็ปุ่ม เฮ้ย ปุ่ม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  ให้คุณวางประตูเหล็กไว้ แล้วก็ปุ่ม คุณก็ ก็ไป แล้วก็ใส่นี่ แล้วก็พอเพื่อนเข้ามาปุ๊บ เพื่อนก็จะออกไม่ได้ แล้วเพื่อนก็จะ ไม่รู้สินะว่าจะทำไง แล้วเพื่อนก็จะ ลองดูในกล่อง พอเพื่อนไม่เห็นของไหนเพื่อนก็จะปิด แล้วก็จะเดินออก แล้วก็จะตาย งอนะครับผม นี่กับดักที่ผมสร้างมา เออไม่ได้เรื่องก็ <coughs> ไม่รู้สินะครับ ผม ในการทำก็ง่ายพอสมควร เลย นะครับ กับอันนี้ผมไม่ได้สร้างกับดักอีกอันหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็สร้างกับดักอีกอันนึง นะครับผม ก็อันนี้คือก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว